สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะอยู่กับผมนะกอล์ฟนะครับจากร้าน Snapshot อีกเช่นเคยนะ วันนี้ไม่ต้องสงสัยนะว่ามากับ product อะไรนะครับ นี่เลยข้างผม Zeniko อ่ะงั้นมาเริ่มต้นที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะ นั่นก็คือ video rig นะ ตัวนี้นะสำหรับสมาร์ทโฟนนะครับผมมีhot shoe ให้ 2 อัน แล้วก็มีไฟด้วย ที่สำคัญครับตัวนี้มีบลูทูธด้วยนะ เชื่อมกับมือถือและลั่นชัตเตอร์ได้เลยนะครับนี่ดีมากๆ ด้านบนมีสกรูให้นะครับ ด้านข้าง1นะด้านล่างอีก 3 แล้วก็ตรงนี้ฮะสามารถปรับเป็นแนวนอนแนวตั้งได้เลยนะ เพียงแค่บิด เท่านั้นยังไม่พอครับ เห็นด้านล่างไหมฮะ มีปุ่มเปิดปิดไฟและชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายได้ด้วย นี่ครับ เรากดปุ่มตรงกลางตรงนี้นะ เพื่อเปิดนะครับ นี่เปิดออกมาไฟจะสว่างแบบนี้ เร่งระดับได้นะเราอยากจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม เรากดทีหนึ่งครับ ตัวไฟจะขึ้นสีส้มนะ แล้วกดลดลงมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วปุ๊บ เรากดปุ่มตรงกลางอีกหนึ่งครั้ง เราจะเป็นการเร่งระดับความสว่างแทนนะฮะอยากเปลี่ยนเป็นสีขาวทำยังไงกดปุ่มตรงกลางหนึ่งครั้ง ไฟด้านบนตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีส้ม เราก็กดบวกเข้าไป มันจะเป็นสีขาวให้เรา กดซ้ำอีกหนึ่งทีนะครับ จะเป็นการปรับสว่าง นี่นะ มือถือเสียบได้เลยผมสาธิตให้ดู นี่นะขึ้นมาเลยวึง flip แนวตั้งแนวนอนได้นะสำหรับบางคนที่อยากถ่ายวิดีโอ แนวนอน หรือบางคนอยากจะไลฟ์ไปถือไป ไลฟ์ไปด้วยถือไปด้วยนะ โดยที่เราไม่อยากจะถือไม้เซลฟี่นะ หรือมีคนถือให้เราแบบนี้ใช้งานง่ายสะดวกนะ ราคาย่อมเยานะครับ ที่สำคัญนะ เราใช้งานถ่ายงานคนเดียวได้สะดวกเลย เพราะว่าตัวนี้ฮะมีบลูทูธด้วยนะมาดูวิธีการใช้บลูทูธกันนะครับ กดค้างไว้นะ ไฟด้านขวาจะติดนะครับ แล้วก็ เราเข้าไปเชื่อมได้เลยนะ ที่ตัวมือถือเรา นะ เปิดหา Zeniko MR11 นะครับ แล้วกดเชื่อมต่อนะ แล้วเราก็เข้าที่วิดีโอของเรานะครับ แล้วแค่นี้ง่ายๆฮะเรายกขึ้นมาถ่ายได้เลยนี่ ง่ายๆนะกดอีกทีหนึ่งก็หยุด เป็นรูปก็ได้นะ จะเซลฟี่ได้หมดเลยนะ จะไลฟ์สดก็ได้หมดเลยนี่ ง่ายๆ สบายๆแบบนี้นะ ใช้งานง่ายชาร์จแบตได้ด้วยไลฟ์ไปเถอะ ตัวนี้ชาร์จแบตยังไงครับพี่ มีรูอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาฮะ จะเจอรูเสียบชาร์จ เราก็ต่อชาร์จเลย เอา power bank เสียบก็ได้ นะ แล้วก็ไฟก็จะมาเลี้ยงตัวไม้นะครับพอชูไว้ 2 อันก็ติดอาจติดไมค์เพิ่มก็ได้ ไมค์ shotgun หรือติดไฟเพิ่มก็ได้ในกรณีที่ว่า เราใช้กล้องหน้านะ เพราะว่าไฟตัวนี้มันอยู่ด้านหลัง เราใช้กล้องหน้าเราก็ติดไฟแล้วก็หันมาสาธิตให้ดู ติดไฟนี่ ไฟของ Zeniko เหมือนกันนะ ติดไฟแล้วก็หันมา ด้านหน้าแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ถ่ายตัวเองโอ้สบายนะ ทำให้งานวิดีโอของท่านผู้ชมนั้นใช้งานได้ง่ายขึ้นนะ product ตัวต่อไปฮะ Zeniko VC3 BI BI คืออะไร Bi Color นะโอ้ตัวนี้เป็นไฟจิ๋วน่ารักนะเป็นชาร์จแบตนะไม่ต้องใส่ถ่านนะชาร์จเป็น Type C แล้วนะครับผมอ่ะมีสวิตช์ on off อยู่ตรงนี้นะรูชาร์จ Type C อยู่ตรงนี้นะเปิดปิดเร่งสีเร่งเลเวลนะอ่ะไฟครับไฟมีสีขาวนะ เร่งระดับได้นะความสว่างนะครับมากน้อยนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีส้ม นี่นะ ขาวส้มนะ พี่คะอยากได้ RGB ทำได้ไหมทำได้นิดหน่อยนะมีแค่ไม่กี่สีนะตัวนี้จะแถมตัวเจลสีมาให้ด้วยนะเจลสีไปไหนอะ นี่เขามีแถมเจลสีมีแถมสายชาร์จมาให้นะและที่สำคัญครับเขาให้ฝาที่เป็นแบบ soft มาด้วยนะแต่ทีนี้เราอยากจะย้อมสีทำยังไงครับพี่สมมติเราย้อมเป็นเขียวนะเราก็วางเขียวลงไปก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็วางตัวนี้ลงไปนะถ้ามาลองเปิดดูนะมันเขียวไหม นี่ตัวแผ่นย้อมครับเขาจะให้มาทั้งหมด5สีนะใช้งานง่ายมี hot shoe ด้วยด้านบนติดกับหัวกล้องก็ได้หรือจะติดกับตัว MR11 ก็ได้นะ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟแถมตัว hot shoe มาให้ด้วยนะตัวนี้เป็น RGB ในตัวเลยนะมีโหมดเอฟเฟกมีอะไรให้ด้วยนะครับเป็นแม่เหล็กแปะติดกับเหล็กได้นะครับมีตัวซิลิโคนยางมาให้นะเพื่อให้แสงนุ่มขึ้นนะครับมาเรามาดูกันว่าตัวนี้ฮะมีฟังก์ชันลูกเล่นยังไงกันบ้างมาดูโหมดกันครับมีโหมดเควินนะ ส้มฟ้านะครับมีโหมด RGB มันสามารถปรับความเข้มได้ด้วยสว่างมากๆไหม 100% เป็นยังไงดูสิ 100% ก็จะประมาณนี้นะมีเอฟเฟกต์ทั้งหมด13โหมดเลยนะอันนี้จะเป็นวนลูป4นะโหมดต่อไปไฟกระพริบ อันที่3นะเป็นแบบบุบบับบุบบับอันที่4รูปเมฆกับฟ้าผ่าแบบฟ้าแลบแป๊บๆโหมด5เป็นแบบไฟติด โหมด6เป็นรูปทีวี รูปทีวีนะ ทีวีคืออะไรอ่ะไม่มีอะไรนะอันนี้เป็นรูปเทียน เป็นเทียนจะเป็นไฟสีออกส้มๆเหมือนเทียนเลย นะฮะโหมดที่8เป็นรูปคบเพลิงอ่ะเป็นรูปแบบว่ารอบกองไฟอะไรอย่างเงี้ยนะไฟก็จะมีแบบลักษณะแบบว่าบิบวับบุบวับบุบวับนิดนึงนะเหมือนเปลวเพลิงเปลวไฟอ่ะโหมดที่9เป็นรูปพลุโอ้โหยิงพลุนะนี่พลุแตกโอ้โหพลุแตกนะเหมือนเลยนะโหมดที่10เป็นรูปรถตำรวจนะก็ไม่ต้องสงสัยน้ำเงินแดงแน่นอนที่ท่านคุ้นเคยกันนะโอ้โหมด11เป็นรถดับเพลิงนะอ่ะเป็นแดงกับขาวนะโหมด11นะโหมด12เป็นรถพยาบาลเป็นน้ำเงินขาวนะสลับกันโหมดที่13เป็น SOS นะ ขอความช่วยเหลือนะนี่ปิ๊บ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 เท่านั้นยังไม่พอครับตัวนี้สามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วย เปิดเครื่องนะครับแล้วก็กดปุ่ม M ค้างไว้นะครับผม จะขึ้นชื่อบลูทูธแบบนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มปิดเครื่องหนึ่งครั้งครับผม นะครับแล้วเราก็เข้าที่แอป Zeniko ของเรานะครับกดบวกเพิ่ม Add Device เข้ามาครับผม จะมีชื่อขึ้นแบบนี้นะครับกดเข้าไปครับผม Confirm Add ครับ รอสักครู่ครับ นี่ฮะจะขึ้นรูปชื่อแบบนี้นะเราสามารถสั่งเปิดปิดได้เลยนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆเปิดปิดง่ายๆนะครับแล้วก็เพิ่มความสว่างนะครับปรับตัวเควินได้เลยนะตั้งแต่ 2,500 นะจนถึง 8,500 นะอ่ะสีก็ปรับได้นะนี่ นี่สามารถดูดสีได้ด้วยนะ นี่สีแดงนะก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงให้เราเลยนะงอเป็นไงเจ๋งไหมฮะ เอฟเฟกต์เราเล่นจากผ่านมือถือได้หมดเลยนะพวกนี้นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อหลายๆอันได้ด้วยนะโดยการสร้างกลุ่มเราต้องเพิ่ม device อีกอันนึงก่อนนะกดเหมือนเดิมครับเปิดเครื่องแล้วก็ M ค้างไว้ครับแล้วก็กดปุ่มปิดเครื่อง1ครั้งนะครับ เพื่อให้บลูทูธมันขึ้นมานะครับเรา add device ก่อนนะได้ไฟมา2ดวงแล้วนะทีนี้ฮะเรามาทำการเพิ่มกลุ่มนะครับผมนี่ครับกลุ่มของเรานะ2อันนะฮะนี่นะมาแล้วกลุ่มเรานะนี่ไงทีนี้ฮะเหมือนกันเลยนะ2ดวงนะแล้วก็เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะแล้วจะปรับเควินนะไปที่ 8,500 ความสว่าง 100% นะหรือเอาเบาหน่อยดีกว่าเนาะ 50% แล้วกันนะแล้วก็ปรับเควินเป็น 2,500 นี่นะได้เหมือนกันทั้ง2อันนะครับลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัว VS5 นะครับตัวไฟนะครับผมทั้งตัว OT80 และ OT40 นะครับก็จะมีสายแบบ USB A มาให้นะฮะมาดูที่ปุ่มกันครับผมว่าเจ้าตัวไฟตัวนี้นะทำอะไรกันได้บ้างนะอันดับแรกครับผมสามารถปรับความสว่างความเบาได้นะเบาลงแรงขึ้นนะครับนี่นะอยากจะเปลี่ยนสีก็กดเข้าไปนี่นะครับเบาได้หมดนะใช้งานง่ายนะว่าตัวนี้นะฮะสามารถม้วนเก็บได้สูบลมนะครับแล้วก็เอาลมออกได้นะม้วนเก็บใส่กระเป๋าได้ง่ายนะครับแต่ว่าตัวนี้นะฮะจะไม่มีแบตเตอรี่ built-in นะแต่ต้องใช้แบตแต่ถ้าใช้งานข้างนอกไม่มีปลั๊กทำยังไงครับพี่ซื้อ power bank เพิ่มสักอันหนึ่งนะแล้วก็ตัวนี้เป็นหัวเสียบแบบ USB Type A นะแล้วก็เอา USB Type A เสียบ power bank แล้วเปิดไฟออกสั่งซื้อได้ทาง Shopee นะครับ Lazada และ TikTok Shop นะครับผมหรือจะ walk in เข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะอยู่ที่ Fortune Town พระราม 9 ชั้น 2 นะ Snapshot เราจะมีทั้งหมด 2 สาขานะครับ สาขา 1 ก็อยู่ที่โซนโลตัส สาขา 2 อยู่ที่โซนโรงแรมนะครับผมอ่ะอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาได้นะ ในทุกๆช่องทางนะพิมพ์ Snapshot Snapshot Shop ได้เลยนะครับผมวันนี้ผมกอล์ฟนะครับ ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ